เด็กหญิงพาชยาเรือนใหม่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อบัวค่ะ เรียนคอร์ส Warm Up กับกวดวิชา Together ค่ะ สอบติดโรงเรียนสาธิตสวนสุนันทาห้อง อี พี ค่ะ เตรียมพัฒนาการรัชดาห้อง gifted ค่ะ แล้วก็หอวังลาดพร้าวห้องปกติค่ะ ตอนนั้นคุณแม่เห็นไลฟ์น้ำสุวรรณเด้งมาที่ใน Facebook อะค่ะ แล้วก็แนะนำให้หนูลองดู แล้วหนูก็กดเข้าไปดู แล้วก็รู้สึกว่าครูเขาอธิบายได้รัดกุมแล้วก็เข้าใจ แล้วก็ลองมาสมัครเรียนดูก็เรียนรู้ได้เข้าใจค่ะ ทำการบ้านเสร็จออกกำลังกายทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหนูก็ใช้เวลาว่างๆมาเรียนคอร์สที่หนูเรียนค้างไว้เพิ่มเติมค่ะ แต่ว่าช่วงปิดเทอมหนูจะเรียนทุกวันนะคะ เช่นช่วงเช้าเป็นคณิตช่วงบ่ายเป็นวิทย์อะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เรียนไปเท่าที่เราพอไหวค่ะ หนูไม่อยากกดดันตัวเองมากในช่วงนี้ เพราะว่าหนักมามากแล้ว ต-ตอนนี้ก็เท่าที่เข้าใจตั้งเป้าไว้ประมาณ สองถึงสาม คลิปต่อวัน เริ่มเร็วยิ่งดีค่ะ ได้เตรียมตัวก่อนคนอื่นด้วยค่ะ ได้นำเทคนิควิธีคิดไปใช้ในการเรียนห้องเรียนแล้วก็ในการเพิ่มเกรดด้วยค่ะ คณิตหนูชอบเรียนในเนื้อหาเศษส่วนค่ะ วิทย์หนูชอบเรียนในเนื้อหาเรื่องประมาณดาราศาสตร์ประมาณนี้โลกท้องฟ้าดวงดาว สอนเข้าใจค่ะ ยกตัวอย่างเศษส่วนเป็นยกตัวอย่างเป็นชีสพิซซ่าอะไรหนูก็สามารถเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วก็สามารถนึกภาพตามได้ค่ะ ฝึกทำค่ะ หนูจะทำในหนังสือคอร์ส Warm Up ท้ายบท หนูตั้งเป้าค่ะว่าหนูอยากจะได้เกรดที่ดีแล้วหนูก็ตั้งเป้าไว้ว่าหนูจะต้องตั้งใจเรียนหมั่นทบทวนหมั่นทำโจทย์เยอะๆค่ะ คุณแม่คอย support ในเรื่องของการเรียน อุปกรณ์การเรียน สถานที่การเรียน แล้วก็หนังสือในการจัดสถานที่ แล้วก็เวลาค่ะ คุณแม่จะคอย support ทุกๆเรื่องเลยค่ะ คุณแม่เนี่ยจะคอยตักเตือนหนูว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วนะ เวลาหนูลืม คุณแม่คอยตักเตือนว่าตอนนี้หนูควรจะไปเรียนได้แล้ว พอแล้วก็แนะนำหนูในเรื่องการทำโจทย์ คอย support หนูในเรื่องต่างๆเยอะๆมากมายค่ะ ได้มีการทบทวนมีวินัยในการเรียนค่ะ มีการพัฒนาในตนเองด้านสติปัญญา แล้วก็ความมีสมาธิค่ะ เพราะหนูไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียน ให้เรามีสมาธิกับตัวเราเอง ให้เราตั้งใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ หอวังลาดพร้าวเนี่ย คุณพ่อกับคุณแม่ตั้งหวังไว้ว่าขอให้หนูสอบติดหวังที่นี้เป็นที่แรกเลยค่ะ มั่นใจค่ะว่าเราทำได้ แล้วก็ตอนที่ประกาศผลหนูก็ดีใจมากๆค่ะ ตอนประกาศผลสอบแม่กำลังคุยงานอยู่ค่ะ แล้วหนูก็กำลังเล่นกับหมาอยู่ค่ะ <laughs> แล้วคุณแม่ก็ตะโกนบอกหนูว่าผลผลออกแล้วผลออกแล้ว หนูก็วิ่งไปดูกับคุณแม่ แล้วแม่ก็กรี๊ดลั่นบ้านเลย อยากให้ฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะ ให้เข้าใจเนื้อหา ทบทวนเนื้อหาทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็หมั่นทบทวนเยอะๆค่ะป ห้า ก็เริ่มเรียนได้แล้วค่ะ เพราะได้เตรียมตัวก่อน ก็ป หก ก็มาทวนนิดหน่อย แล้วก็มาฝึกตะลุยโจทย์ค่ะ ก็ขอบคุณครูชนะคุณครูวันนะคะ ที่ให้ความรู้กับหนูทำให้หนูสามารถเข้าใจในเรื่องที่หนูยังไม่เข้าใจได้ แล้วก็ทำให้หนูสามารถสอบเข้ามหนึ่งได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ